คนพร้อมแล้ว เฮ้นี่คือลูกๆสามทับสามของคุณแม่ ทุกคนน่ารักมากหนึ่งซิงเกิล <laughs> ใครดนตรีประกอบให้ฉัน
สบายโลมา
โอเค หอมหอมหอม love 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 ขอบคุณที่เธอเดินเข้ามาจากลูกๆสามทับสามขอบคุณที่เธอเดินเข้ามาเบย
ได้ได้
เอ <laughs> อันนี้คือดีใจใช่ไหม ครับ อ่ะโอเค ขอบคุณเธอที่เดินเข้ามา ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เจอ ขอบคุณเธอ ที่มอบหัวใจให้กัน ขอบคุณเธอที่ร่วมฝ่าฟัน กับความฝันที่มันแสนไกล ขอบคุณใจ ที่ยังรักกันเสมอ ที่สุดลูกที่สุดรักที่สุด เย้ ลูกๆสามทับสาม